สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปสองราศีกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนพฤษภาคม สองพันสิบแปด เป็นของชาวราศีพิจิก เราจะพูดถึงเรื่องการย้ายของดวงดาวอยู่ สาม ดวงในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบแปด ซึ่งจะมีด้วยประกอบด้วยดาวพฤหัสบดี หนึ่ง ดวงแล้วนะคะ แล้วก็ดาวเสาร์อีก หนึ่ง ดวง แล้วก็ดาวราหูอีก หนึ่ง ดวง หนึ่ง ดวง ซึ่งในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ดาวสามดวงเนี่ยเขาจะมีการโยกย้ายกันเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม แล้วก็จะเป็นการโยกย้ายแบบ ก็ ไล่เลี่ยกัน คือห่างกันก็ไม่กี่วันนะคะอ่ะทีนี้เราก็ดูว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ดาวสามดวงเนี่ยย้ายแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะอ่ะเราเริ่มต้นที่ดาวพฤหัสบดีก่อนนะ วันที่ สิบสาม พฤษภาคมเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายจากราศีพฤษภไปอยู่ที่ราศีมิถุน ทีนี้เขาจะอยู่ที่มิถุนน่ะแค่ประมาณ สอง ตุลาคม แล้วเขาจะมีการย้ายอีกนะอ่านี้อาจจะเย็นๆเอาแค่วันที่ สอง ตุลาคม สิบสาม พฤษภาถึง สอง ตุลาคมเนี่ย สองพันสิบแปด เนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาอยู่ตำแหน่งนี้ปุ๊บ ได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์ถึง สอง ตำแหน่งนะคะ เป็นอุจจาวิราช แล้วก็เป็นประเกษตร ประเกษตรก็คือปุปุปะปะ แสดงว่าดาวพฤหัสบดีดวงนี้ มองไม่สมบูรณ์แบบละ เหมือนเวลาได้ของอะไรมาเนี่ย ของเนี่ยอาจจะมีตำหนิก็ได้ เห็นไหมคะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะอ่ะ แต่ของคุณเนี่ยเป็นเรื่องอะไร ของคุณเป็นเรื่องของกระดุมพระกับปุตตะ อยู่ในเรือนมรณะ อ่ะ กระดุมพระอยู่ในเรือนมรณะ คิดแล้วว่าบางคนเนี่ย เอ่อ มีโอกาสที่จะการเงินคุณน่ะ จะมีการ ใช้จ่ายกันเยอะเกิดขึ้น จ่ายมากน้อยไม่เท่ากัน ต้องบอกงี้ก่อนนะ เพราะว่าต้องไปดูในเรือน เอ่อ เรือน ในพื้นชะตาเดิมเราเนี่ย ดาวพฤหัสบดีคุณเนี่ย เป็น ตำแหน่งอะไร ดีไหม เสียไหม อ่า หรือ คุณจะมีเหตุจ่ายในเรื่องของ ค่ารักษาพยาบาลก็ได้ค่ะ หรือ ค่าใช้จ่ายจุกจิกของแต่ละคนน่ะ ที่แต่ละคนจะมีเกิดขึ้น หรือจ่ายในเรื่องของการไปพัฒนาความรู้ การเรียนต่ออะไรก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกันหมด หรือบางทีจะต้องจ่ายเงินเพื่อคนอื่น อันนี้เพื่อคนอื่นนะ ก็ไม่รู้ว่า สถานการณ์ของแต่ละคนน่ะ เป็นเรื่องอะไรนะ เออ แล้วก็ อาจจะมีรายจ่ายที่ใน ในการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยน ระบบวิธีการใช้เงินของคุณเอง ยังไงล่ะ อาจจะมีการบริหารจัดการเรื่องการเงิน ก็ได้ คือไม่เคยทำบัญชีรายรับรายจ่าย อาจจะมาทำบัญชีรายรับรายจ่ายเกิดขึ้นก็ได้ในในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็ต้องบริหารกันให้ดีๆนะ เงินจะได้ไม่มีการจะได้มีการหมุนใช้กันได้ตลอดเวลานะ หรืออาจจะมีบางคนน่ะที่ การเงินเนี่ยมีเงินเข้ามาจริงๆ คือมีรายจ่ายไม่สามารถเก็บเงินอยู่ก็ได้นะอ่าหรือบางกรณี เงินคุณน่ะโอกาสหายมีด้วย ก็ต้องระมัดระวังกันดีๆนะคะ ไปทำอะไรเกี่ยวเรื่องการเงินเนี่ยดูกันให้ดี เก็บให้เรียบร้อย ไปเบิกเงินเยอะๆจากแบงก์อะไรเนี่ย เก็บให้ดีค่ะ จะได้เอ่อ ไม่หล่นหายไปไหนอ่า มันรวมหมดเลยนะ รวมถึงเรื่องของการจ่ายเช็ครับเช็คต่างๆเนี่ย ก็ดูกันให้ดีเรื่องสัญญา สัญญา เอกสารสัญญาเกี่ยวเรื่องการเงินเอง ก็เช็คดูให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะอยู่ในเรือนมรณะอ่า เรามองในมุมบวกก่อนนะคิดว่าบุตรบริวารคุณหรือโปรเจกต์คุณน่ะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ในรูปแบบไหนก็ของแต่ละคนนะ หรืออาจะต้องมีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นไหมในช่วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งมิถุนเนี่ย หรือ มีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ แต่นักไม่รู้ว่าเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคนนะ ต้องไปดู ทีนี้ ถ้าเรามองในมุมลบบ้าง มรณะคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยเนี่ยบุตรบริวารเราอ่ะ อาจจะมีถ้าเอ่อเขาอาจจะไม่สบายเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ หรือมีปัญหาอะไรของเขาเกิดขึ้นไหม ทุกอย่าง เราเองก็ต้องสังเกตบุตรบริวารของเราด้วยนะ อย่าลืมนะคะ บุตรบริวารของแต่ละคนเนี่ยอายุเนี่ยแตกต่างกันนะ อ่าบางคนมีบุตรเล็กๆอย่างเงี้ย เราก็อย่าให้คลาดสายตา เพราะบางทีเด็กอ่ะ เขาเล่นของเล่น ไอ้ของเล่นที่เล็กๆบางทีเขาก็ เอามาอมเล่นมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังกันให้ดีๆค่ะ ก็ดูของแต่ละคนนะ และอีกมุมหนึ่งเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเอง เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความดีความงาม โชคลาภ บุญกุศลที่แต่คนทำกันมา อ่า ตัวบทกฎหมาย ข้อระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ บุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมาย หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนก็ตาม น่าคิดว่าถ้าคุณ ทำบุญกันมาดีเนี่ย ไอ้ปัญหาที่คุณจะเจอสมมตินะคะ ยาก ค่อนข้างที่จะจะพลิกผันให้เป็นเรื่องดีได้เหมือนกัน คือสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ อ่า หรือ อืม ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของบุตรหลานบริวารเราเองเนี่ย อ่า เป็นเรื่องอะไรล่ะ เป็นเรื่องการเรียนของบุตรหลานเราบริวารเราไหมเออมันอาจจะมีติดขัดอะไรเกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นเรื่องของความจำบางทีลูกหลานเราอาจจะหนังสือ ครั้งเดียวมันยังไม่จำมันก็ต้องไปอ่านครั้งที่สองครั้งที่สามก็ได้ค่ะทำให้ความจำจำได้แม่นขึ้นอันนี้คือไม่น่าเป็นปัญหาอะไรนะคือมองว่าสายบุญอ่ะ อาจจะเป็นคือบุญกุศลเนี่ยนะคิดว่าจะช่วยทำให้บุตรหลานคุณเองเนี่ย สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นก็ได้ในกรณีคนที่ไม่สบายนะหรือใครจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ก็อาจจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน อ่าหรือ ถ้า บางคนน่ะในกรณีบางคนที่การเงินเนี่ยหมุนไม่ทันเนี่ย แล้วคุณเป็นคนสายบุญบอกเลยว่า คุณเป็นคนสายบุญจริงๆนะ ยังไงคุณรอดปัญหาตรงที่การเงินคุณติดขัดแน่นอนอาจจะมีคนเข้าช่วยเหลือคุณก็ได้หรือคุณมีโชคจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ เพราะอย่าลืมนะดาวพฤหัสบดีที่น้าบอกว่าเป็นเรื่องของโชคลาภก็ได้ใช่ไหมอ่าแต่ทีนี้อย่าเพิ่งไปพึ่งพุ่งเป้าในเรื่องการเสี่ยงโชคซะทีเดียวเพราะว่าอะไรอย่าลืมนะบางคนอาจจะได้เป็นลักษณะเป็นของอื่นนะคะ อันนี้ก็ต้องดูสถานการณ์ของทุกคนนะแต่ถ้าใครเป็นสายเสี่ยงอะเสี่ยงกันพอประมาณเถอะค่ะ เอาเงินที่ได้ได้จากงานการงานของเราเนี่ยชัวร์ๆเงี้ยอย่างเงี้ย ดีกว่านะอ่ะ ทีนี้ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ถ้าก่อนหน้านี้ใครทำที่อะไรผิดกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆอ่ะรวมถึงบุตรบริวารคุณเองเนี่ยเออ ผิดกฎระเบียบอะไรเนี่ยจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นได้นะแต่ที่การปัญหาเกิดขึ้นน่ะน้าคิดว่า ยังสามารถแก้ไขกันได้ยังเจรจายังไกล่เกลี่ยกันได้ทำให้ปัญหาตรงนั้นน่ะคลี่คลายไปทางที่ดีได้เหมือนกันนะหรือบางคนอาจจะจบลงกันด้วยตรงที่ ใช้เงิน แบบว่าต้องเสียเงินในการแก้ปัญหาเหมือนเป็นค่าปรับอะไรลักษณะนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ก็ต้องดูแต่คนนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะ ทีนี้ดูที่ดาวพระราหูกันบ้างดาวพระราหูเห็นไหมคะ วันที่ห้าพฤษภาคมเนี่ยจะย้ายจากราศีมีนไปที่ราศีกุมเนี่ยมาอยู่ใน เรือนของเขาเอง พอย้ายมานี้ปุ๊บ พระราหูคุณเนี่ย ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเกษตราธิบดีคือมีความมั่นคงของคุณเป็นเรื่องอะไร พระราหูเนี่ยจะอยู่ตรงเนี้ยเป็นระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งในหนึ่งปีครึ่ง พันธุมาอยู่ในเรือนพันธุนายคิดว่าถ้าใครอยากจะบางคนอ่ะจะมีความคิดสร้าง ความมั่นคงให้เกิดขึ้นในครอบครัวเช่นบางคนไม่มีบ้านก็อาจจะเป็นการซื้อบ้านเกิดขึ้นก็ได้หรือบางคนไม่มีรถก็อาจจะซื้อรถก็ได้หรือมีการซื้อที่ดินเพิ่มเติมก็ได้ค่ะของแต่ละคนน่ะที่สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวตัวเอง นั่นก็มองอย่างว่าบางคนมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะคะ เพราะอะไร เอ่อ ถ้ากรณี ยกตัวอย่างก่อนหน้านี้ คุณมีการประกาศขายบ้านไหม อ่า คุณอาจจะขายบ้านก็ได้ ได้มีการขายบ้านเกิดขึ้น แล้วคุณก็นำเงินที่ขายเนี่ยไปโปะแบงก์ คุณก็จะได้โฉนดจาก แบงก์ จากแบงก์เนี่ยมาเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ อ่า คือเคลียร์หมดแล้วเนี่ย ก็ได้เหมือนกัน หรือบางคน อาจจะมีความ อ่า อยากได้บ้านได้รถ บางคนเนี่ย ยังไม่ได้ซื้อ อาจจะมีเกณฑ์ซื้อคือการไปผ่อนบ้านผ่อนรถกันไหม เพราะอย่าลืมนะ พระราหูของแต่ละคนในพื้นชะตาเดิมน่ะ อยู่ตำแหน่งอะไร ถ้าตำแหน่งดี มันก็จะเป็นเรื่องที่ ดีเกิดขึ้นก็ได้ ถ้าตำแหน่งที่ไม่ดี มันก็จะมีส่วนเสียเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นตำแหน่งที่เสียนะ และในรอบอายุก็เป็นตำแหน่งที่เสีย ก็มองได้ว่าอาจจะมี ญาติพี่น้องคุณน่ะ มายืมเงินคุณก็ได้ มาเบียดเบียนคุณเองก็ได้ เพราะอย่าลืมนะ ถ้าเรากลับไปดูที่ ดาวการเงินของคุณน่ะ อยู่ในเรือนอะไรอะ มรณะ เห็นไหมคะ มันจะมีรายจ่ายเกิดขึ้น บางคนเนี่ยญาติพี่น้องอาจจะมายืมเงินคุณ หรือไปจ่ายในเรื่องของการซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดินต่างๆก็ได้ แต่จะเป็นลักษณะแบบไหนของแต่ละคนมันต้องแตกต่างกันแน่ๆ ไม่มีใครที่จะเหมือนกันนะคะ อ่า อันนี้ก็ต้องดูแต่ละคนนะ หรือบางทีอ่ะ ถ้าดาว พระราหูคุณเนี่ย ตอนนี้เป็นเกษตร ในพื้นเดิมก็เป็นเกษตร รอบอายุคุณก็เป็นเกษตร เขาบอกว่าบางคนน่ะจะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง หรือที่ทำมาหากินเป็นหลักแหล่งก็ได้ แต่ถ้าของใคร เป็น เขาเรียกว่าถ้าของใครเนี่ยนะในพื้นชะตาเดิมอยู่ในตำแหน่งที่จุดเสียเงี้ย อ่ะ รอบอายุก็อยู่ในจุดเสีย กรณีอย่างเงี้ย นักคิดว่าการหาที่ทำมาหากินเนี่ยค่อนข้างที่จะหาลำบากหน่อยหน่อยนะ เออ อาจจะได้ที่ ยากเย็นหน่อยต้องพยายามเนี่ย อันนี้อย่าเพิ่งท้อนะคะ เพราะอะไรพระราหูอ่ะ ยังไงเนี่ย อยู่ในเรือนของเองเนี่ย นักคิดว่าอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ ทำให้ ปัญหาที่คุณเจอเนี่ย สามารถคลี่คลายไปทางที่ดีได้ เรามาดูตรงนี้ มีจุดหนึ่งค่ะ เอ่อ วันที่ เพราะว่า ดาวเสาร์ยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ยังอยู่ถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ มันจะมีช่วงระยะเวลาวันที่ ห้า ถึง สิบเก้า พฤษภาคม ดาวสองดวงเนี้ย ถ้าเขาโคจรสัมพันธ์กันเกิดขึ้นมาเนี่ย เขาว่าจะเป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้น เป็นดาวเจ้าเรือน ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุใช่ไหมคะ สัมพันธ์กับเรื่อง สาชะกับดาวเสาร์เนี่ย บางคนอาจจะมีเกณฑ์ยกย้ายเปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนที่ทำงานเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ หรือ ได้ที่ทำมาหากิน มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้น อย่างที่น้าบอกอะถ้าบางคนที่ ช่วงจังหวะนี้กำลังหาที่ค้าขายใหม่ๆเนี่ย ช่วง ห้าถึงสิบเก้า พฤษภาคมนะนะว่าอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในตรงเรื่องนี้ก็ได้นะ แต่ต้องบอกก่อนนะ ก็จะเกี่ยวเรื่องของบุญกุศลที่คุณทำมานี่แหละ จะทำให้คนเข้ามาช่วยเหลือคุณตรงจุดนี้ได้เหมือนกัน รวมถึงบางคนเนี่ย ขายบ้านได้แล้วเนี่ย จังหวะเนี้ยคุณก็มีการยกย้ายบ้านเกิดขึ้นไหม หรือมีการเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถอะไรแต่ละแต่ละคนน่ะ ก็ต้องไปดูตามหน้างานเลยนะคะ ว่า ในสถานการณ์ของแต่คนน่ะเป็นเรื่องอะไรนะ แต่เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจะเปลี่ยนเป็นป้ายแดงหรือมือสองก็ต้องอยู่ที่พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเหมือนกันนะคะ ทีนี้ดูดาวเสาร์กันบ้าง วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเนี่ยดาวเสาร์คุณน่ะจะย้ายจากราศีกุมไปอยู่ที่ราศีมีนอ่าทีนี้เขาจะอยู่แค่ ยี่สิบสาม สิงหาคม แต่จริงๆแล้วอ่ะ พระเสาร์เนี่ยจะอยู่ตำแหน่งเนี้ยสองปีครึ่ง แต่ในปีนี้เขาจะมีการเดินมาอยู่ที่เนี่ยแค่ ยี่สิบสาม สิงหา แล้วเดี๋ยวเขาจะมีการเดินกลับไปที่ราศีกุมอีก แล้วก็ จะย้ายรอบสองเนี่ยก็เขาจะย้ายไปอยู่ที่ตำแหน่งราศีมีนอีก รอบสองเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่นาน ทีนี้การอยู่นานเนี่ย ของแต่ละคนจะแตกต่างกันเรื่องอะไรนะ เอารอบแรกก่อน รอบแรกเนี่ยเขาจะย้ายมาอยู่แค่ตั้งแต่ที่ สิบเก้า พฤษภาคมเนี่ย มาอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม เป็นเรื่องอะไรสาชะปุตตะ เผอิญดาวเสาร์ดวงเนี้ยได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์คือเรื่องอ่าเป็นพินทุบะ พินทุบะคือเรื่องอะไรล่ะ มีความร้อนอกร้อนใจในเรื่องอะไรอ่า ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสาชะ มาอยู่เรือนปุตตางคุณ แสดงว่าแต่ละคนนะอาจจะ มีความร้อนอกร้อนใจในเรื่องของ บุตรบริวารคุณเกิดขึ้นไหม โปรเจกต์ต่างๆก็ได้ค่ะ เพราะอะไรอ่ะ ต้องบอกก่อนนะว่าตรงเนี้ย บุตรบริวารเราเนี่ย แต่ละคนเนี่ย ความดื้อแตกต่างกันนะเออเด็กเล็กๆน้อยๆมันก็ว่าไป และอยู่ที่พื้นชะตาเดิมอีกว่าดาวเสาร์คุณตำแหน่งดีไหม อืมจะทุกข์มากทุกข์น้อยอย่าลืมนะ อ่า บริบทของดาวเสาร์คือโทษทุกข์ให้ไทยเสาในทางโหราศาสตร์เขาว่างั้น ทีนี้ จะทุกข์มากทุกข์น้อยอยู่ที่พื้นชะตาเดิม และเรื่องของรอบอายุอีกด้วย ว่าดาวเสาร์คุณอยู่ที่ตำแหน่งตำแหน่งไหนนะคะ สาชาบุตตาเนี่ย สาชาน่ะขออธิบายก่อนว่า บางที ความหมายมันคือหลากหลาย หมายถึงเพื่อนฝูงก็ได้ สังคมรอบตัวคุณเองก็ได้ คนรอบตัวคุณเองก็ได้อ่ะ การสื่อสารรวมถึงสื่อออนไลน์ การเดินทาง การ connection ต่างๆ ประชาชนมหาชนก็ได้ ถ้าเรายกตัวอย่างเช่น ให้มองเห็นภาพ ถ้าเอ่อในเรื่องของปุตตะ น้ำไม่รู้นะ ว่าบุตรบริวารของคุณน่ะ ถ้าบุตรบริวารเนี่ยมันเปรียบเทียบเรื่องของสัตว์เลี้ยงก็ได้อะ อาจจะมีเพื่อนบ้านคุณเองเนี่ยสังคมรอบตัวคุณคนรอบตัวเนี่ย สัตว์เลี้ยงคุณน่ะที่คุณป่าปล่อยออกไปเดินน่ะอย่างเช่นคนที่เลี้ยงวัว อ่าปล่อยออกไปกินหญ้าเป็นอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ผูก ไม่ผูกเขาไว้กับต้นไม้ เขาก็เดินไปกินของชาวบ้านชาวช่อง รอบๆที่คุณไปปล่อยกินหญ้าเนี่ยแล้วไปทำความเสียหายเขาเนี่ยเนี่ยเพื่อนบ้านคุณเนี่ยก็จะกล่าวถึงเรื่องของ เอ่อ สัตว์เลี้ยงคุณอะ ไปในทางไหนล่ะ เห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีบริบทของแต่ละคนสถานการณ์ของแต่ละคนนะคะแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นบุตรบริวารมั่ง บุตรเราเนี่ย อาจจะมีการแข่งขันอะไรด้วยและมีการที่จะไปสอบอะไรด้วยหลายๆอย่างเนี่ยเราอาจจะมีการห่วงบุตรเราว่าเฮ้ยลูกเราจะไหวไหมมีการแข่งขันกีฬาด้วยมีการสอบหลายที่อย่างเงี้ย ลูกอาจจะเราอาจจะกังวลหรือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่เรากังวลอย่างเดียวหรือเขาเรียกว่า เพื่อนเราเนี่ย เขาอาจจะชมเราลูกเราด้วยเฮ้ยลูกเราเก่งเนาะ สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างก็ได้ แต่น้าไม่รู้ว่าสถานการณ์ของแต่ละคนนะเป็นเรื่องอะไรนะ รวมถึงบางทีสาจะที่บอกว่าการสื่อสาร รวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยไหมคะ ลูกเราเนี่ย ทำอะไรในสื่อออนไลน์ไหม อาจจะมีเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าเข้ามาคอมเมนต์ในเรื่องของบุตรหลานบริวารคุณเองก็ได้เหมือนกันค่ะ ทุกสถานการณ์บอกเลยว่า ถ้า ของใครเจอปัญหา ให้ใจเย็นๆ ปัญหาทุกปัญหาเนี่ย มันมีทางแก้ไข อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งโอ้โมโหโกธาอะไรตั้งสติกันให้ดีๆ ปัญหาที่คุณเจอเนี่ยคุณสามารถแก้ไขกันได้นะ แต่บางทีจะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นหน่อย อดทนรอคอยค่ะ ทุกอย่างเนี่ยน้าคิดว่ามันมีวิธีแก้ไขกันทั้งนั้น ก็ต้องไปดูตามหน้างานของแต่ละคนนะคะ ก็สำหรับชาวราศีพิจิกก็มีแค่นี้นะ ก็เจอคลิปหน้า ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ